สวัสดีค่ะ วิถีถิ่นที่ดีงามสืบสานประเพณีและภูมิปัญญาท้องถิ่น พบกับบุคคลต้นแบบภูมิปัญญาผู้สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น อันประกอบไปด้วยภูมิปัญญาท้องถิ่น ด้านเกษตรกรรม ด้านหัตถกรรม ด้านอุตสาหกรรม ด้านการแพทย์ไทย ด้านการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ด้านศิลปกรรม ด้านภาษาและวรรณกรรม และด้านอื่นๆ โดยได้รับความอนุเคราะห์ข้อมูลบุคคลต้นแบบภูมิปัญญาท้องถิ่น หมู่ที่ 2 ตำบลมะลิกา ดังนี้ ด้านหัตถกรรม คือนายปั่นแก้วพานเหล็กเป็นบุคคลที่มีความรู้ความสามารถ ด้านงานฝีมือหรืองานช่างที่ทำด้วยมือและอุปกรณ์อย่างง่าย โดยไม่ใช้เครื่องจักรเป็นองค์ประกอบหลักในการผลิต เช่น งานจักสาน ด้านอุตสาหกรรม คือนายบุญตองดาวผัดเป็นบุคคลที่มีความรู้ความสามารถในงานที่ใช้ทุน แรงงานและเครื่องจักรเป็นองค์ประกอบหลักในการผลิต โดยมีเป้าหมายการผลิตสิ่งของเป็นจำนวนมากเพื่อการค้า และรวมถึงงานด้านการบริการเช่น การทำงานประดิษฐ์เป็นต้น ด้านการแพทย์ไทยคือนางยุพินกลิ่นหอมเป็นบุคคลที่มีความรู้ความสามารถในการดูแลและรักษาสุขภาพแบบพื้นบ้าน เช่น การนวดไทยเป็นต้น ด้านการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม คือนายอินทองบัวลังอาจเป็นบุคคลที่มีความรู้ความสามารถภูมิปัญญาท้องถิ่นเกี่ยวกับการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ทั้งการอนุรักษ์การพัฒนาและการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมอย่างสมดุลและยั่งยืน เช่น การดูแลจัดการธรรมชาติเป็นต้น ด้านศิลปกรรมคือนางเสาวลักษณ์บัวชุม เป็นผู้มีความรู้ความสามารถในการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะสาขาต่างๆ เช่น นาฏศิลป์ การฟ้อนเล็บเป็นต้น ด้านภาษาและวรรณกรรมคือนายสมศักดิ์วงแก้วลัดดา เป็นผู้มีความรู้ความสามารถในการใช้ภาษาทั้งภาษาพูดและภาษาเขียน เช่น ภาษาโบราณเป็นต้น ขอขอบพระคุณข้อมูลจากผู้ใหญ่บ้านจรัญ รู้ธรรมผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 2 ตำบลมะลิกา ขอบพระคุณที่ให้เกียรติในการรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารของเทศบาลตำบลแม่อาย สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ